ความสามัคคีนั้นหมายถึงความเห็นใจซึ่งกันและกัน ทั้งในทางส่วนบุคคล ทั้งในด้านวิชาการ ต้องเห็นใจว่า แต่ละคนมีหน้าที่ มีความรู้ในวิชาการของแต่ละคน ถ้าดำเนินวิชาการนั้นๆไปตามลำพัง หรือตามแนวเดียวเท่านั้นเอง ก็จะไม่สามารถที่จะดำเนินได้โดยดี พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ค่ะจูนยืนอยู่ที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้พามาเชียร์กีฬานะคะจูนจะพามาเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2555 นั่นเองค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะทางเทศบาลเมืองแสนสุขก็ได้มาจัดงานวันเด็กที่นี่นั่นเองค่ะซึ่งจะมีความสนุกสนานและก็รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมด้านในเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอน
ด้วยนะเพราะว่าดีใจ
คุณครูผู้
นี้ค่ะจูนยืนอยู่กับ
เด็ก
สอนรวมทั้งท่านผู้ปกครอง
ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขแล้ว
ใช่
ที่ได้ให้การสนับสนุนกับลูกหลานนะครับ
นะคะ กับท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่
ค่ะท่านนายกค่ะเรียนถามถึงที่มาของงานวันเด็กที่จัดขึ้นที่นี่ในปีนี้หน่อยค่ะ
วันนี้ดีใจโอ้ยวันนี้ ลูกจะไปแสดงที่สนามกีฬาเทศบาลนะเนื่องในวันเด็ก
นี่แหละเป็นที่
ครับก็ที่มาจริงๆปีนี้นะครับปีวันเด็กปี 2555 นี้เราจัดเป็นเทศบาลจัดเป็นครั้งที่ 2 นะครับ
คุณพ่อคุณแม่ดีใจและภูมิใจนะฮะ แล้ววันนี้ก็จะเอากล้องนะครับมาเก็บภาพความประทับใจเก็บไว้
ค่ะ
เนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยเราทดลองจัดก่อนเนื่องจาก
นะฮะให้ลูกได้ดูตอนโตว่า วันนี้วันหนึ่งนั่นแหละที่ลูกๆได้ขึ้นมาแสดงบนเวทีแห่งนี้
สมัยก่อนเนี่ยก่อนที่เทศบาลจะมาเป็นเจ้าภาพเนี่ย
นะครับเป็นความภาคภูมิใจของคุณ
ค่ะ
ทางโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะจัด
พ่อคุณแม่ด้วย
ตอนนี้ตัว
แยกกัน
นะฮะ
เองนี่รูปสมัยที่เรายังเด็กอยู่นะตอนนั้น
โรงเรียนในเขตเทศบาลเนี่ยก็จะจัดแยก นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละ
อันนี้
เรียนอยู่ปลาย
โรงเรียนเนี่ย
ไปบอกแฟนตอนโตใช่ไหม
ครับผม
ก็จะต่างคนต่างจัดแล้วก็ไม่มีใครให้การสนับสนุนนะครับนอกจากว่าผู้ปกครองแล้วก็แต่ละโรงเรียนจัดเองงานก็เลยจะไม่ยิ่งใหญ่
ครับ นี่ตอนนั้นเป็นไงโอ้ยทำไมดำจังแต่ดำก็ดำขำน่ารัก
นะฮะ
ค่ะ
นะครับทีนี้ว่าทางเทศบาลเองเราก็อยากจะให้
ต้องบอกว่าวันนี้ก็มีน้องๆที่เปื้อนรอยยิ้มทั้งนั้นนะฮะหน้าตานะครับเพราะว่าเป็นงานที่ต้องบอกว่าปีหนึ่งก็จัดครั้งหนึ่งนะครับ
น้องๆนะครับที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขเป็นหลักเนี่ย ได้มามีงานใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับเราก็เลยเทศบาลก็เลยรับเป็นเจ้าภาพเอง
ในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมกราคมนั่นเองนะครับ
ครับและก็ขอต้อนรับท่านสทแสนชัยสวยสมครับท่านเพิ่งเดินทางมาถึง
โดยเราก็มีความร่วมมือมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับแล้ว
ค่ะ
บริเวณงานนะครับเมื่อสักครู่ท่าน
ก็มีสปอนเซอร์ มากมายทั้งเป็นหน่วยงานเอกชนและหน่วยงานรัฐในเขตเทศบาลเนี่ยเข้ามาร่วมด้วย
ติดภารกิจอยู่ที่ งานอยู่บริเวณด้านนอกครับ
อ๋อนะฮะ
แล้วเพราะว่าเราจะได้เปิด
วันนี้เครื่อง
เดี๋ยวถ้า
โอกาสให้น้องๆเนี่ย
เสียงพี่แบงค์ครับเครื่องเสียงก็โดยคุณธนพลวิสาสวงศ์นะครับหรือนาแบ็กนะครับ
เข้ามา เป็นคนช่วยกันจัดงานเพื่อให้งานนี้ยิ่งใหญ่แล้วก็มีการแจกทุนการศึกษา
ค่ะ
เพื่อที่ได้ทำประโยชน์ให้กับน้องๆนะครับเพื่อให้แต่ละคนเนี่ย
หรือชื่อเดิมก็ กิติพลพิมพ์รายนะครับเป็นผู้ได้นำเครื่องเสียงมาพร้อมกับเวที
บางคนอาจจะเป็นนักเรียนที่เรียนดีแต่ว่าขาดทุนการศึกษาเราก็เลย ใช้โอกาสวันเด็กเนี่ย
เต็มรูปแบบ
และวง
มาให้เขามา
นะฮะ
ครับ
ทานอาหารฟรีมารับของแจก
มาให้ความบันเทิงกับ
แล้วก็รับทุนการศึกษาด้วยก็คือทำ
พี่น้องประชาชน
ท่านพี่น้อง
หลายๆอย่างไป
นะฮะ
ประชาชน
พร้อมกัน
น้องๆ
ค่ะ
เด็กๆครับ
ด้วยนะครับ
เห็นว่าทุนการศึกษามีทั้งหมด
รวมทั้งท่านผู้ปกครองนะครับที่
ครับผม
120 ทุนนะคะไม่ทราบว่าเราใช้งบประมาณส่วนไหนมาในส่วนนี้คะ
ได้มาร่วมกับงานวันเด็กแห่งชาติเทศบาลเมืองแสนสุขปีนี้จัดเป็นปีที่
ก็
ใช่
2นะครับ
หลักๆแล้วจะ
นะฮะแล้วก็ทราบว่า
โดยปีแรก
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินนะครับจะเป็นงบ
เดี๋ยวปีหน้าก็คงต้องจัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
ครับเมื่อสักครู่
ประมาณส่วนตัวที่
ต่อไป
ท่านที่ปรึกษา
ว่าทางผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็น
นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขอาจารย์สงฆ์ให้เกียรติท่านได้เดินท่านโอ้
ตัวผมเองนะครับตัวสมาชิกสภาเทศบาลท่านที่ปรึกษา
ค่ะ
ปลื้มใจภูมิใจนะครับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองแสนสุขท่านปลื้มว่า
แล้วก็ หน่วยงานธุรกิจอย่างเช่นบริษัทเบญญาภา
ยิ้มแฉ่ง
ค่ะ
ครับยิ้ม
เลยนะ
นะครับ Property นะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลาย
แฉ่งวันนี้โอ้โหบอก
ๆ หน่วยงานเลย
ถ้า นี่เขาบอกว่าเป็นการจัดงานที่ทะลุเป้า
ที่เข้ามาให้การสนับสนุนเนี่ยครับมา มอบเงินทั้งหมดจำนวนเงิน 120,000 บาท
ครับแล้ววันนี้ก็มีการสับสนอยู่นิดนึง
ค่ะ
นะครับเรารวบรวมเงินกันมามูลนิธิปาดาวด้วย
เพราะว่า ในช่วงเช้า
ของโรงแรมเดอะไทยรีสอร์ทก็เข้ามาร่วมด้วย
ท่านผู้ปกครองและเด็กๆก็นึกว่าเราจัดช่วง9
ค่ะ
นะครับนอกจากนี้เนี่ยงานในเทศบาลทุ่มงบประมาณประมาณ
โมงเช้าก็มาที่สนามเทศบาลกันนะครับแต่ว่า
600,000 บาทนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ในการที่จะเนรมิตงานนี้
เรา จัดในช่วงเย็นนะครับแล้วก็มี
ในการจัดการแสดง
รถประชาสัมพันธ์คอยเคลื่อนที่
ในการนำอาหารมาแจกนักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์บอกว่าเวลา
เด็ก
เมื่อเช้า
15
เยาวชน
ได้ยินอยู่
นาฬิกาครับ
เนี่ยนะครับแล้วก็
นะฮะครับผม
15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดงานสุขสันต์วันเด็กแห่งชาติเดือนมกราคม
เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในจัดเนี่ยเราก็มอบให้กับ น้องๆหมดเลยวันนี้เพื่อที่ให้น้องๆเนี่ยมีโอกาส
ครับ
ครับก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้
ได้เข้ามา สนุกสนานร่วมกันก็คาดว่าคงจะจัดทุกปีแล้วก็จะให้
ท่านผู้ปกครองและน้องๆมา แล้ววันนี้ก็แบบว่า
ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะเห็นว่า
อบอุ่นครับ
ใช่
ปีที่แล้ว
อบอุ่น
นะฮะ
จัดขึ้นเป็นตอน
เลยนะครับ
วันนี้ก็ต้องบอกว่า
กลางวันใช่ไหมคะแล้วทำไม
ครับผม
ยินดีต้อนรับนะครับน้องๆและผู้
ปีนี้ถึงจัดขึ้นเป็นตอนช่วงเย็น
ก็ปีที่แล้วเนี่ยประสบปัญหาตรงที่ว่าช่วงสายๆนะครับ
ปกครองจากทุกสารทิศนะฮะในจังหวัดชลบุรีนะครับที่เชื่อว่าไปที่อื่นกันมาเมื่อช่วงเช้านะครับแล้วก็มาจบที่นี่
แดดแรงมาก ก็ทำให้น้องๆเนี่ยไม่สามารถเข้ามาเล่นกิจกรรมตรง
ในที่สุดท้ายนะฮะ
นี่เริ่ม action แล้วพี่
กลางแจ้งได้
ค่ะ
แบงค์เริ่ม action แล้ว
เราก็เลยคิดว่าเปลี่ยนกันนะ
เริ่มซ้อม
เริ่มซ้อมแล้ว
ครับว่า
ด้วยตัวเองนะฮะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณได้เลยนะครับ
น่าจะมาจัดช่วงเย็น น้องๆก็จะได้มาจัดงานในช่วงเย็นๆดีกว่า
ครับเมื่อสักครู่นะมีเพลงมี dance ขึ้นมาเด็กเอ้ยเด็กดี
จะได้ออกมาไม่ต้องไปหลบอยู่ในเต็นท์
โอ้โหเดี๋ยวนี้เขา
ค่ะ
นะครับ แล้วปีนี้เราก็เพิ่ม
ต้องมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนดนตรีให้
อาหาร
เอาปรับ
แบบว่า
นะครับเพิ่ม
ดนตรี
ทันสมัยขึ้นนะ
ของแจกให้มากยิ่ง
ครับ
พี่เด๋อ
ตึงตึงโต๊ะ
ขึ้นด้วย
เพื่
ค่ะแล้ว
ตึงตึงโต๊ะ
อให้มันฟังง่าย
ในส่วนของ
ครับ
ขึ้นนะฮะ
กิจกรรมนะคะเรามีในส่วนไหนที่เพิ่มเข้ามาบ้างคะ
เด็กเอ้ยเด็กดีเพราะเป็นหน้าที่มีการทำงาน
โอ้ก็เยอะแยะนะครับ เรามีกิจกรรมการแสดง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการศิลปะต่างๆ
นะฮะ
แล้วก็เล่นเกม
หน้าที่หนึ่ง
ก็เดี๋ยวเราปีนี้จะมีเล่นเกมด้วย
คือไปโรงเรียน
บน
หน้าที่
อ๋อ
บนเวที
สองคือทำ
เวที
ครับก็มีรายการถ้าดู
อะไรซึ่ง คุณพ่อคุณแม่ทำงาน
รายการอีหนูอู้อีจู้อะไรนะฮะเป็นรายการที่ดังก็ผมก็เป็นคนคิดเองแล้วก็ให้น้องขึ้นมาเล่นเกม
แต่หน้าที่สามคุณพ่อคุณแม่บอก ขอตังค์ เด็กเอ้
อันนี้ไม่ดีนะ
ยเด็ก
เล่นเกม
โตปุ๊บต้องทำมาหากินเองนะ
ทายได้อะไรก็จะได้สินค้านั้นกลับบ้านไปเลย
นะครับ
ครับ
ค่ะท่านนายกล่ะคะ
อ่ะ อันนี้
ครับในเก
มีวิธีการ
คืออะไรครับพี่เด๋อ
ม
ประชาสัมพันธ์โครงการนี้ยังไงบ้างคะ
หนูน้อย
คู่อีจู้
อีจู้นะครับ
ก็เราก็ประชาสัมพันธ์ผ่านโรงเรียน
ครับ
วันนี้
ในเขตเทศบาลแสนสุขนะครับแล้วก็
เราจะได้รับจากท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข
สื่อวิทยุป้ายบอกทาง
ร่วมแสดงด้วย
นะครับครับ
ต่างๆนะครับ แล้ว
ใช่ไหมฮะ
วันนี้ต้อง
ก็อาศัยทางผู้ปกครอง
ท่านเป็นพี่ตุ้ย
นะฮะก็ทุกอย่าง
วันนี้พี่ตุ้ยจะมา
ฮะ
ค่ะเห็นว่างานใหญ่
ร่วม
แสดง
ขนาดนี้นะคะ
แสดงกับ
กับน้องๆด้วย
มีวิธีการป้องกัน
น้องๆด้วยนะครับ
นะครับ
ความปลอดภัยยังไงบ้างคะ
โดย ใน
ครับเรา
เพราะว่าเด็กเยอะ
การ
ก็มีจัด
มาก
เล่นเกมหนูน้อย
เจ้าหน้าที่ป้องกันเจ้าหน้าที่อพปร
อูอีจู้นะครับก็ผู้
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจ
ควบคุมก็คือ
แล้วก็มีหน่วยพยาบาล
อ๋อจะมีนี่เนี่ยนะฮะเขาจะทำเหมือน
ประจำจุดต่างๆนะครับ แล้วก็มีประชาสัมพันธ์เนี่ยคอยประชาสัมพันธ์ในการเด็กหายเด็กหลงทางก็จะมีคนร่วมด้วยตลอดครับ
เป็นเกมโชว์นะครับจะมีผู้ร่วมรายการดังนี้นะฮะคณะกรรมการควบคุมนะครับคือ
ค่ะเด็กแล้วก็ผู้ปกครองจะได้รับอะไรจากวันนี้บ้างคะ
นางเกศินีบุญทวงศ์นะครับครูผู้ดูแลเด็กเล็กนะครับ
ก็จะมีของส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเรียน
2 นะฮะนางสาว
ค่ะ
เครื่องเขียนนะครับ
สุภาพรนามประเสริฐนะครับครูผู้ดูแลเด็กเล็กนะฮะ 3ครับนาง
ก็จะได้รับตรงนี้แล้วก็มีของเล่นเด็กขนมนมเนยต่างๆแล้ว
ค่ะ
นุชทองระอาครูผู้ดูแลเด็กเล็กนะครับ
ผู้ที่ได้รับทุนเนี่ย ก็จะได้เขาเรียกอะไรชุดนักเรียนแล้วก็
4 นางสาวสุนิสาหนู
ค่ะ
ถุงเท้าด้วย
น้อยครับครูผู้ดูแลเด็กเล็กนะฮะ
นะครับ ก็นอกจากได้รับทุนแล้วก็ได้ชุดนักเรียนกลับบ้านไปด้วย
ครับโดยหนูน้อยโอ้ตอนนี้ตะโกนเรียกคุณแม่แล้ว
ค่ะเอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะเนื่องในวันเด็กค่ะอยากให้ท่านนายกนะคะฝากอะไรถึงเด็กๆหน่อยค่ะ
หนูน้อยที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับได้นำมาร่วมกับ
ครับก็ในฐานะเป็นพ่อบ้านนะครับก็อยากให้น้องๆเยาวชนทุกท่านเนี่ย
เกมปริศนารางวัลทั้งหมด 4คนนะครับน้องพีมคนไหนเอ่ยน้อง
ขยันเรียนหนังสือนะครับ
ค่ะ
พีมคะ
แล้วก็
น้องพรีมยกมือ
น้องพีมยกมือค่ะ
พยายามมีส่วนร่วมกับ
หน่อยน้อง
น้องพีมน้อง
สังคมนะ
พรี
พีมคนที่
ครับแล้วปีนี้เนี่ย
2นะ
ที่สำคัญของเด็กนะครับแล้วก็ตามความฝันของเด็กในปีนี้ด้วยก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยใส่ใจเทคโนโลยีนะครับมีส่วนร่วมกับสังคมด้วยมีคุณธรรม
น่ารักนะน่ารักนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ เกมเดี๋ยวคุณครูจะเป็นผู้ดำเนินการกติกาทั้งหมดใช่ไหมครับ
ก็เป็นที่สำคัญนะครับก็ขอให้น้องๆเนี่ยไปเขาเรียกว่าต้องทำตามนะครับที่ผู้ใหญ่แนะนำเสมอก็จะเกิดผลดีกับน้องๆเอง
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวติดตามดูนะอันนี้
เอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะที่สละเวลานะคะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
เป็นเกมต้องบอกว่า ดังมากนะพี่เด๋อนะครับก็เลยเอามา ป้าไม่อยู่ปู่ไปเที่ยวเปล่า เลยเอามาล้อเลียนนะฮะเอามาเล่นกัน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนอยู่กับอีกหนึ่งบูธกิจกรรมนะคะสวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ มาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาดนตรีและการแสดงค่ะ
ค่ะวันนี้เนี่ยเราขนมาทั้งคณะเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ค่ะ มาเฉพาะเอกดนตรีและการแสดงค่ะ
ในกิจกรรมของเรามีอะไรบ้างคะ
ก็มีให้น้องๆนะคะได้ทำ หน้ากาก ได้ตกแต่งหน้ากากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีหุ่นนิ้ว
ค่ะ
ถือด้วยเป็นหุ่นนิ้วค่ะ แล้วก็มีการเล่นละครเวทีอะค่ะ แต่ว่าในละครเนี้ยก็จะมีให้เด็กๆได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรม ร่วมเล่นเกมด้วย
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมในวันนี้
อ๋อ ก็ สนุกมากค่ะ เพราะว่าเด็กๆสนใจมาก แล้วยิ่งแบบเอาละครในสิ่งที่ตัวเองได้แบบได้เรียนได้ทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เอามาได้เผยแพร่ให้น้องๆได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้แบบมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่น้องๆจะแบบว่า ได้รับรู้แล้วก็ได้รู้ว่ามันมีแบบนี้ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณเฟิร์นมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
เดือนเดี๋ยว
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะจูนอยู่ที่บูธของทางเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับผมชื่อธนพัฒน์ฤทธิพาจารย์นะครับตำแหน่งผู้ช่วยนักวิชาการสุขาภิบาลครับ
ค่ะยังไงบ้างคะสำหรับบูธกิจกรรมในวันนี้ที่เรานำมาจัดกันที่นี่
โครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับผมก็จะเป็นโครงการขยะแลกของนะครับผมก็วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อให้น้องๆเขานะครับมีจิตสำนึกนะครับในการทิ้งขยะให้ลงถังนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะนะครับผมนอกจากจะมาเที่ยวสนุกกินอาหารอร่อยๆแล้ว มาแลกของยังได้ต้นไม้ยังได้ของขวัญอีกมากมายนะครับต้นไม้นี่ก็เป็นการรณรงค์เกี่ยวกับ การลดโลกร้อนนะครับผม
ค่ะ เรามีกติกาในการแลกยังไงบ้างคะ
ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับก็มีขยะ10ชิ้น20ชิ้น25ชิ้นก็จะแบ่งเป็นขยะรวมนะครับถ้าเขาไม่แยกมาก็จะมีของขวัญได้แก่ปากกากระจกนะครับแล้วก็ต้นมะลิต้นชบาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแลกมาเป็นพลาสติกแล้วก็
คงรักษาความเป็นไทย
มี
ใส่ใจเทคโนโลยี
ภาชนะชานอ้อย
ค่ะ
ซึ่ง ทางท่านนายกนะครับก็อยากให้ไม่ใช้โฟมก็เลยใช้วัสดุที่เป็นชานอ้อย
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณนะคะสำหรับบูธของทางเทศบาลค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะจูนอยู่ที่บูธกิจกรรมของสพอแสนสุขค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมดาบตำรวจสุวินทองธรรมชาติครับผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามทำหน้าที่ มวลชนน้ำพันของสถานีตำรวจภูธรแสนสุขครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะกิจกรรมที่เรานำมาจัดให้กับเด็กๆมีอะไรบ้างคะ
วันนี้เรามีกิจกรรมโดยให้ความรู้เกี่ยว เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
ค่ะ
แล้วก็เรื่อง
ค่ะ
พิษภัยของ เด็กถูกกระทำและสตรีถูกกระทำนะครับ
ค่ะและนอกจากนั้นล่ะคะมีอะไรมาให้เด็กๆได้รับทานกันบ้าง
มีข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับแล้วก็ไอศครีมวอลเปเปอร์
ค่ะ
แล้วก็เครื่องดื่มพวกน้ำกระเจี๊ยบ แล้วก็น้ำดื่มแล้วก็สมุดดินสอนะครับ
ค่ะ
เราเอามาเยอะแยะเลยฮะเยอะแยะมากเยอะแยะมากครับ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเป็นส่วนร่วมสำหรับกิจกรรมในวันเด็กในวันปีนี้ค่ะ
ก็ปกติแล้วเราจะเล่นเราจะจัดเองที่สถานีครับ
ค่ะ
ปีนี้ทางผู้บังคับบัญชาก็เอามาร่วมกับทางเทศบาลจัดเพราะว่าจะได้ไม่ซับซ้อนกันนะครับ ในขณะนี้ก็เลยมาร่วมกันที่นี่ทุกที่ที่โรงพักเราจัดอยู่แล้วนะครับครับก็วันนี้เด็กๆก็ประชาสัมพันธ์ไปทั่วแล้วก็บางคนก็ยังหลงมาอยู่นะครับแต่เขามาแนะนำมาที่นี่หมดเลยนะครับมาที่เทศบาลจัด
ค่ะ ค่ะ
ที่เดียวกันครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ